สวัสดีค่ะทุกท่าน หนูดีขอต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองนะคะ หนูดีรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้เพื่อได้พูดคุยในสิ่งดีๆกับพี่ๆในวันนี้ค่ะ ในบรรยากาศที่แสน อบอุ่นและเต็มไปด้วย แรงบันดาลใจแบบนี้ หนูดีอยากชวนพี่ๆไปรู้จักกับสิ่งพิเศษสุด ที่น่าตื่นเต้นมากๆอย่างหนึ่งเลยค่ะ นั่นคือแผนรายได้ของพวกเรา ครอบครัวชาว Miracle Today ค่ะ โปรเจกต์ธุรกิจ Miracle Today มหัศจรรย์วันนี้ของเรากำลังเปิดประตูแห่งความหวังและโอกาสใหม่ๆ ให้กับผู้คนอีกมากมายเลยนะคะ พวกเราตั้งใจออกแบบแผนรายได้ให้เรียบง่าย จนใครๆ ก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ ทั้งโปร่งใส ยุติธรรม และตรวจสอบได้ง่าย โดยทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนแนวคิดหลักของเรา Simply the best หรือเรียบง่ายคือดีที่สุด แผนรายได้ของเราออกแบบมา ให้เข้าถึงง่าย ให้เข้าใจง่าย และไปต่อได้ง่าย เพราะหนูดีเชื่อว่า ความสำเร็จเป็นสิ่งที่ทุกคนควรเข้าถึงได้ง่าย เป็นอย่างแรกค่ะ แผนรายได้ของเราเดินตามแนวคิดที่เรียกว่า simply the best ค่ะ หมายถึงว่า ทุกอย่างต้องง่ายสำหรับทุกคน ทั้งการเข้าถึง การเข้าใจ และการเติบโตไปพร้อมกันค่ะ เราได้แบ่งแผนรายได้ออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ค่ะ แผน A เป็นรายได้จากการลงมือทำแล้วสร้างทีม เป็นรายได้แบบ active income แผน B เป็นรายได้จากการสร้างทีม รับรายได้แบบ passive income และแผน C เป็นการสร้างชุมชนแห่งการแบ่งปัน เติบโตไปด้วยกัน โดยที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของร่วมกันได้ ผ่าน Marketplace ที่เราเรียกว่า Today Shop ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นหนูดีจะเป็นคนพาเดินไปด้วยกันนะคะ ค่อยๆ ไปทีละขั้น ทีละตอนนะคะ แผนการจ่ายผลตอบแทนของโปรเจกต์ Miracle Today สำหรับแผน A จะมีรายได้รวมทั้งหมด 5 ข้อค่ะ ข้อแรกเลยคือ รายได้จากการขายปลีก ซึ่งจะอยู่ที่ 15-25%ของราคาสินค้าเลยนะคะ ส่วนข้อที่ 2 Sponsor Bonus หรือโบนัส ค่าแนะนำตรงได้รับ 100-125%ของ PV และยังมีรายได้ Pass Up Bonus ซึ่งเป็นรายได้จากส่วนต่างค่าแนะนำและจะวิ่งขึ้นไปยัง Superstar นะคะ ถัดมา ข้อที่ 3 Team Bonus เป็นรายได้จากการบริหารทีม จ่าย 40%ของ PV จากฝั่งคะแนนข้างน้อยค่ะ และในข้อที่ 4 คือ Unilevel Placement Bonus จ่าย 100%ของ PV จากการที่ Upline แนะนำคนแล้วโยนลงมาค่ะ การเริ่มต้นเรามีระดับแพ็กเกจทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันค่ะ ได้แก่ Affiliate Star 5 Star All Star และ Superstar สามารถเลือกแพ็กเกจได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ แต่ละแพ็กเกจมีคะแนน PV ให้ตามราคาสินค้าค่ะ การเริ่มต้นธุรกิจกับ Miracle Today นั้นง่ายมาก ๆ เลยค่ะ เพียงแค่สมัครเป็นสมาชิก 100 PV ก็จะได้รับลิงก์ Affiliate ของตัวเอง พร้อมสินค้าสำหรับทดลองใช้ทันที เริ่มต้นธุรกิจที่ 550 บาทเท่านั้นเองค่ะ แค่เพื่อนๆสมัครผ่านลิงก์ที่ส่งไป พี่ๆก็จะได้รับรายได้ทันที 100 บาทเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ทั้งเรียบง่าย ทรงพลัง และทำได้จริงๆค่ะ นอกจากแพ็กเกจเริ่มต้นแล้ว เรายังมีแพ็กเกจอื่นๆ อีกเช่น Star 300 PV 5 Star 900 PV All Star 1,800 PV และแพ็กเกจใหญ่สุดคือ Super Star อยู่ที่ 3,600 PV รวมทั้งหมด 5 แพ็กเกจด้วยกันค่ะ ทุกครั้งที่พี่ๆต้องการอัปเกรดตำแหน่งทางธุรกิจ สามารถซื้อสินค้าของแพ็กเกจนั้นๆ ได้เลยค่ะ เพื่อให้ระบบเปิดสิทธิประโยชน์ในระดับที่สูงขึ้นนะคะ